อยากจะถ่ายคือเราเห็นอะไรแบบมัน จุดแดงที่ก็ถ่าย ใช่ครับจริงๆเนี่ยคง ดีมากเลย ยืนยันว่ามันมีอะไรอีกบ้างที่เราทำได้คือมีบทสนทนา ครับก็คือว่าไม่มีการเตรียมไปถึงปุ๊บก็ถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลงมาทำโปรเจกต์นี้ด้วยกันโดยที่แบบทุกคนก็ตั้งใจจะมองมุมยะลาเนี่ยจากมุมมองที่แบบมันสร้างสรรค์จากมุมมองแบบเป็นเมืองท่องเที่ยวเก๋ๆเหมือนสมัยก่อนที่มันเคยเกิดขึ้นกับปายหรือเคยเกิดขึ้นกับหลวงพระบางอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คิดว่า ยะลามันมีกลิ่นแบบนั้นอยู่คือกลิ่นแบบ ความไร้เดียงสาแบบนั้นอยู่เราก็อยากจะแบบทำให้คนรู้จักจากมุมมองนั้นก็เลยลงทำไปถ่ายรูปขึ้นมาแล้วก็ตั้งใจเหมือนให้เป็นการแบ่งปันในรูปเหล่านี้ไปในโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook Instagram อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อจะแบบเหมือนสร้างบทสนทนาใหม่ให้กับยะลาว่าเอ้ยมันเป็นเมืองที่แบบน่าไปเที่ยวนะอะไรเงี้ยคือตอนนี้ก็ทำงานไปอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็มีคนเริ่มพูดถึงมันคนเริ่มแบบเอ้ยยะลามันไปได้ด้วยเหรอทำไมพวกนี้มันไปได้วะไม่กลัวตายหรือไงอะไรเงี้ย
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจที่แบบเราจะสามารถแบบทำให้ยะลาทำให้คนรู้จักยะลามากขึ้นในอีกมุมมองหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เลยลงไปแล้วก็คือจริงๆอ่ะมีแบบ คือก่อนลงไปก็แอบทำการบ้านกับตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยว่าสิ่งที่เราอยากจะแบบนำเสนอจริงๆมันคืออะไรแล้วป่านรู้สึกว่า สิ่งที่จะทำให้ ชายแดนภาคใต้แบบดีขึ้นหรือว่าอะไรขึ้นมันเหมือนกับต้องมาจากคนรุ่นใหม่แล้วก็บรรดาเด็กๆที่เขากำลังจะแบบโตขึ้นมาถ้าเขาได้รับการปลูกฝังหรือว่าความเข้าใจที่ดีอะค่ะมันก็จะสามารถทำให้แบบ สิ่งที่เราคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้มันเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยป่านก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่ป่านเลือกคือนำเสนอภาพของโรงเรียนแล้วก็เด็กๆที่เขาได้แบบเรียนรู้จริงๆอะไรเงี้ย